สวัสดีค่ะมื้อนี้วันหยุดเนาะพี่น้องก็มาหาเที่ยวมาหา พักผ่อนจ้าอากาศดี วันนี้เรามาล่องเรือกันนะคะ อันนี้ก็ ยายพรก็ มาขึ้นเรือพี่น้องสิไปเกาะโอ๊คแลนด์อันนี้ก็ตั๋วเรานะคะเขาจะมีบาร์โค้ดเราก็ไปสแตมป์ทางเข้าพี่น้อง แต้มทางเข้าประตูก็เปิดเราก็เข้ามาด้านในจะมีเก้าอี้ยาวยาว ไว้สำหรับผู้โดยสารนั่งพี่น้องเพราะว่ายืนท่ารอขึ้นเรือเนาะมันก็จะมีผู้สูงอายุหลายผู้สูงอายุเขาเจ้าสิมาเรือกันเนาะ เขาเจ้าก็สินั่งรอ แต่อันนี้คนขึ้นไปเบิดแล้วจ้ะพวกยายพรมาช้าเนาะมาฮอดพอดีก็แต่ว่าเรือก็บ่ทันออกดอกก็คือผู้โดยสารเขาเจ้าขึ้นไปเบิดแล้วส่วนมากมันก็เลยโล่งๆจ้ะ
อย่าฟ้าวปิด
แล่นย้านประตูปิดกันมันก็บ่ปิดดอกเพราะว่าคนมามันก็เปิดเนาะ อัตโนมัติค่ะ ทางเดินขึ้นก็จะเหมือนนั่นแหละพี่น้องคือทางขึ้นเครื่องเลยจ้ะ
อันนั้นก็รถล่อขึ้นเรือเด้อพี่น้อง อันนี้เรือนะคะประมาณ เขาสิ มอเตอร์ไซค์เต็มเลย ปะนะมอเตอร์ไซค์เต็มเลยรอขึ้นเรือ รถใหญ่ก็มี10 ล้อก็มีพี่น้อง10 ล้อก็มี ข้างล่างอ๋อนั่นเป็นโรงแรมจ้ะ hotel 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 โอ้ย my hair อันนี้ เราขึ้นมาบนเรือแล้วนะคะ เราจะเดินไปทางไหนดี ทางนี้ อันนี้ก็สิเป็นตู้ ฝากเก็บของเด้อพี่น้อง ผู้ใดเอากระเป๋ามาเขาเจ้าสิมาใส่นี่ เวลามาช้อปปิ้งเขาเจ้าก็จะ มาเอา ไปใส่ของ ที่นี่คนมาที่นี่ก็สิมา กินอาหารเที่ยงคันมารอบเช้าเนาะ ก็มาช้อปปิ้งพวกเบียร์พวกไวน์ ของปลอดภาษีแหมพี่น้องของแบบว่า อัน ของ อันนี้ก็จะบุฟเฟ่ต์นะคะ ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์พี่น้อง นี้ร้านอาหาร นะคะ
เฮาก็สิขึ้นไปชั้นข้างบนพี่น้องยายพรปิดเสียงเพราะว่าเขาเจ้าเปิดเพลงร้านอาหารข้างบนเขาเจ้าสิเปิดเสียงดนตรีแหมพี่น้องเสียงเพลงมันสิเป็นร้านข้างบนมันสิเป็นพวกบาร์ พวกขายเครื่องดื่มแหมพี่น้อง เขาเจ้าก็เลยเปิดเพลงยายพรก็เลยปิดเสียง ปิดเสียงนะคะเพราะว่าเพลงส่วนมากเพลงมันสิติดลิขสิทธิ์เนาะ เนี่ยจ้ะร้านเขาเจ้ายังบ่เปิดเด้อจ้ะเพราะว่า เรือเพิ่งเปิดให้ ผู้โดยสารขึ้นเนาะไอ้ผู้โดยสารชุดเก่าก็เพิ่งลงไปผู้โดยสารชุดใหม่ขึ้นมาร้านอาหารเขาเจ้าร้านนี้ ร้านเครื่องดื่มนี่เพิ่นก็เตรียมของอยู่พี่น้องคือแบบ ขายลูกค้าชุดใหม่แม่นบ่เขาเจ้าก็ยังปิดร้านอยู่ ยังบ่ทันได้เปิดแต่ ว่าร้านอาหารใน ข้างล่างน่ะเปิดแล้ว ที่เมื่อกี้ขึ้นมานะเป็นว่ามันบุฟเฟ่ต์ดอกมันเป็นคล้ายๆเหมือนกับตามสั่งนั่นแหละแล้วก็มีอาหารแบบสำเร็จรูปแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิวฝั่งนี้พี่น้องวิวสวยนะเนี่ย อันนี้นั่งตรงนี้ไปชมวิวข้างนอกสวยงามค่ะ ข้างล่างชั้นข้างล่างก็จะมีระเบียงนะคะ มีระเบียงพี่น้องผู้ใดอยากกินลมชมวิวก็ลงไปนั่งข้างล่างเดี๋ยวพวกยายพรก็สิลงไป ชั้นระเบียงจ้ะ เดี๋ยวเราสิลงบันไดไปชั้นข้างล่างพี่น้องเดี๋ยว สิไปซื้ออาหารเครื่องดื่มแล้วก็สิออกไปนั่งกินตรงระเบียงด้านนอกจ้ะ ระเบียงตรงข้างนอก นั่งผิงแดดพี่น้อง ข้างนอกก็คนชอบแบบว่าแสงแดดอาบแดดเพิ่นก็สิพากันไปนั่งด้านนอกจ้ะ เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารสั่งแซนด์วิช ง่ายๆราคาก็300กว่าบาทนี่แหละพี่น้อง กินแซนด์วิชพี่น้องแซนด์วิชกุ้งนะคะแซนด์วิชกุ้งนี่กล่องละ 99โครนพี่น้อง
อ๋อ เดี๋ยว สลิมแซนด์วิช อืม
คิดเป็นเงินบ้านเราก็300กว่าบาท
โอ้ย
300กว่าบาท ตอนปีที่แล้วมันบ่ถึงนะมัน89โครนปีนี้99โครน ของขึ้นราคาพี่น้อง
อันเนี้ย
ขึ้นราคาแล้วก็น้ำในขวด25โครนพี่น้องประมาณ80บาทบ้านเราพู้นล่ะขวดหนึ่ง
ฮะ
แล้วก็เอาอะไรอีกเนี่ย
แน่
มันจะมี fika นำพี่น้องไอ้พวกของกินกับกาแฟแหมเขาเอิ้น fika เนาะอยู่นี่คันแม่น ไอ้สวีเดนเขาจะเอิ้น fika ของเราก็กาแฟกิน กับกาแฟของว่างแหมจ้ะ
กาแฟนำเด้พี่น้อง
มีกาแฟด้วย
แต่ว่าก็จ่ายเงินเด้บ่ได้ฟรีเด้
เดี๋ยวเราสิมาจ่ายตังค์บัดนี้พี่น้อง
Det är min också. Oj, förlåt.
ได้อาหารแล้วเราก็สิย่างขึ้นดาดฟ้าบัดพี่น้อง ขึ้นมาบนดาดฟ้าแล้วนะคะ โอ้ยลมแรงมากเลย ลมพี่น้องแหมคนก็หลาย ลม คนก็เริ่มทยอยขึ้นมาแล้วค่ะ เรือเพิ่งอันนี้เนาะพี่น้องเพิ่งเปิดให้คนขึ้น แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้อันเคลื่อนตัวดอกยังบ่ทันได้ออก ยังจอดอยู่นะคะ เนี่ยขึ้นมาก่อนก็ได้นั่งได้เลือกหม้องนั่งก่อนพี่น้องเพราะอีกหน่อยคนขึ้นมาเบิดนี่ก็สิเต็มเลยเดะ เดี๋ยวเบิ่งข้างนอกวิวข้างนอกพี่น้องงามบ่ ผู้ใดมีบ้านอยู่ติดชายหาดนี่เนาะโอ๊ยจะมันดีบ้านพักร้อน ติดทะเลเลยเนี่ย คนมีตังค์ล่ะพี่น้องเนี่ยแพงเด้บ้านติดทะเลเนี่ย คือกันกับบ้านเฮาล่ะก็เหมือนบ้านเฮาล่ะพี่น้องเหมือนบ้านเราแหละคนมีเงินเขาก็มี อะไรปัญญาซื้อบ้านติดชายทะเลเนาะ
เรือยอชต์นะคะ
เบิ่งเรือยอชต์ลำนี่พี่น้องโอ้ยอันนี้ก็คนมีตังค์อีกแล้ว <laughs> คนมีตังค์เรือนี่ก็ส่ำบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยราคาเรือก็ได้เรือยอชต์ค่ะ ไปแล้วเด้อพี่น้องมาเนี่ยขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ